น้ำที่นี่เย็นมากเลยค่ะ
ใช่เย็นกว่าบ้านเราเยอะเลยนะ ที่บ้านเราน้ำก็เย็นนะแต่ไม่เย็นเท่านี้นะ ในป่าในเขาจะสะอาดแล้วก็เย็นสดชื่นมากกว่า เดี๋ยวเรารอนางเลยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพี่หญิงพาเดินนะคะ วันนี้พี่หญิงก็ได้มากับตากล้องน้องจินดาคนเดิมค่ะ
สวัสดีครับจินดาชาแนลนะครับผม
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาหา องค์นาคีนะคะ องค์นาคีก็ได้นัดพวกเราไว้นะคะ
ก็คือองค์นาคีน่ะได้นัด กับพี่หญิงไว้นะก็คือองค์นาคีน่ะได้บอกกับองค์นาคานะคะผมซึ่งองค์นาคาเนี่ยผมเพิ่งไปหามานะองค์นาคาก็ได้บอกกับผมว่าให้พาพี่หญิงน่ะมาหาองค์นาคีหน่อยเพราะว่ามีเรื่องธุระสำคัญที่จะบอกกับพี่หญิงด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรให้พี่หญิงน่ะมาหาก่อนนะเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะผม
แต่ว่ารอบนี้เรามาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะน้องจินดา
ใช่ใช่ครับผมพอนางนาคีให้นำมาอีกเส้นทางหนึ่งนะเขาได้บอกเส้นทางเราไว้นะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยก็รู้เส้นทางตรงที่นางบอกอยู่นะครับผม นี่เรามาถึงครึ่งทางละ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางกันต่อนะคะ สำหรับท่านใดที่มาชมคลิปพี่หญิงนะคะ พี่หญิงก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หญิงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เส้นทางตรงนี้ก็รู้สึกว่าป่าไผ่จะเยอะนะพี่หญิง
ใช่
แต่ก็ร่มรื่นนะดูดิ ไม่ร้อนมากเลยนะ
แต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบอากาศมันร้อนอบๆนะน้องจินดา
ใช่ร้อนอบอ้าวนี่
อบอ้าวมากเลย
พี่เนี่ยตามเส้นทางนี้เลยแต่ตรงเนี้ยเราเดินเส้นเดียวกับผมเนี่ย นั่นเดินตามทางนี้ไปเลย เสียงเสียงนกร้อง
รู้สึกว่าที่เนี่ยมันจะมีหลายเส้นทางมากเลยนะจินดา
ใช่มันมีเส้นทางขึ้นไปข้างบนนู่นแต่ไม่รู้เส้นทางไหนนะ
ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนใช่ไหมน้องจินดา
ใช่ตรงนู้น ไม่รู้ไปโผล่ไหน แต่นี่เดินเดินตรงนี้ไปก่อนพี่หญิงเดินไปได้เรื่อยๆเลยเพราะมันมี ตามเส้นทาง
เดี๋ยวพี่หญิงเนี่ยจะเดินตามเส้นทางนี้นะ
ใช่ใช่ อันนี้เหมือนต้นตะแบกนะ ใช่ป่ะไม่รู้นะ
ไหนคะ อันนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้แข็งแรงนะเมื่อก่อนน่ะ เอาไว้ทำเสาบ้านนะเมื่อก่อนนะ
แข็งแรงมากเลยนะจินดา
ใช่ต้นใหญ่ๆพี่หญิงอันนี้มันต้นเล็กนะ แข็งแรงมากต้นเนี้ย
เหมือนรอยฟันเนี่ย
เพราะว่าตอนที่ผมอยู่บ้านไม้นะ เอาไว้ทำต้นเสาบ้านจะแข็งแรงมากแต่ต้องเอาต้นใหญ่กว่านี้นะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันเขาอนุรักษ์ ไม้นะ เดี๋ยวนี้ตัดไม่ได้นะถ้าตัดแล้วนะผิดกฎหมายนะครับผม
เรื่อง
หรือไม่ถ้าตัดแล้วเราต้องขออนุญาตนะแล้วก็มีใบอนุญาตถึงจะตัดได้นะครับ
เพราะว่า น้องจินดาเพราะว่าต้นไม้นะให้ลมหายใจให้เราใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ออกซิเจนให้
อ๋อ
ปล่อยออกซิเจนให้เรา
เขาจะปล่อยออกซิเจนให้เรา
ใช่ยิ่งเราตัดไปเนี่ยยิ่งเกิด
โลกร้อนใช่ไหม
โลกร้อนขึ้นทำให้โลกร้อนใช่พี่หญิง แล้วก็ภัยธรรมชาติเนี่ยจะตามมาทีหลังนะ
เพราะว่าพวก
เราก็ควรอนุรักษ์ไว้นะ
ป่าเนี่ย ก็มีชีวิตจิตใจนะป่าเนี่ย
ป่าอุดมสมบูรณ์ถ้าไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ ภัยธรรมชาติก็จะตามมาทีหลังนะก็ ประมาณนั้นพี่ผมก็ไม่รู้จะพูดไงฮะ
น้องจินดา พี่ว่าถ้าหน้าหน่อไม้น่าจะเยอะนะ
ใช่ใช่เพราะไม้ไผ่ตรงนี้เยอะมาก นะพี่หญิงหน้าหน่อไม้
หน้าหน่อไม้เรามาหาหน่อไม้กันไหม
หาได้นะถ้าหาพอกินอ่ะ
เอาเป็นกินอ่ะเราไป
ใช่ถ้าหากินหากินได้ก็ทำพวกแกงเปิด
กินทำแกงกัน
เนี่ยจะอร่อยแกงหน่อไม้
อืมพี่อยากกินจังแกงเปิดอร่อยไหม
อร่อยอร่อยพี่หญิงแล้วก็ เนี่ย หากินนี้ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะขายหรือว่าอะไรต้องมีใบอนุญาตอีกทีหนึ่งนะ
อืม
ใบอนุญาตจากทางกรมป่าไม้นะ
อืม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเคร่งมากเลยนะ ถ้าไม่มีใบอนุญาตเนี่ยโดนจับสถานเดียวเลย แต่ว่าป่าไผ่ตรงนี้จะเยอะมากพี่หญิง รอยิ่งแบบโดนไฟไหม้ไปใช่แล้วแต่กิ่งหน่อเล็กๆเล็กๆอ่ะอร่อยมากทำแกงหน่อไม้อร่อยมาก
อืม น่ากินมากเลยค่ะ
เป็นแกงของอีสานหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะมันเป็นอีสานแต่ส่วนใหญ่อะ แกงพวกอีสานอะแซ่บอร่อยมากผมชอบนะ
ค่ะ
บางอย่างแกงของพวกอีสานนะผมก็ทำได้อยู่
น้องจินดาพี่ก็อยากกินนะแบบต้มใช่ไหมแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกอะอร่อยไหม
อร่อยอร่อยเราต้องต้มให้สุกนะ
ต้มให้สุก
ถ้าเราต้มแล้วมันไม่สุกมันขมถือว่าเป็นยาคล้ายๆยาไซยาไนด์อะ
อ๋อโอเค
เหมือนเป็นยาฆ่า
เขาบอกว่าหน่อไม้ห้ามกินดิบใช่ไหมจะเป็นเหมือนไซยาไนด์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับห้ามกินดิบ
ไซยาไนด์ใช่ไหมเขาเรียกว่าไซยาไนด์
เออผมว่าแน่ใช่
เดี๋ยวเดินทางต่อเลยนะโอ้ยดามีปลวกด้วย
บรรยากาศดีมาก ฮะ
ปลวกค่ะ
ปลวกใหญ่เลยน่าจะไม่อยู่แล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย อืมน่าจะไม่อยู่แล้ว เจอที่ผมไป ทางประเทศเพื่อนบ้านอะปลวกใหญ่กว่านี้พี่หญิงขนาดใหญ่นะจอมปลวก
จอมปลวกใช่ไหม
อืมเอ้ยนี่เขาก็น่าจะนับถืออยู่นะ
มันจะมีตัวใช่ไหม
เพราะว่า น่าจะยังอยู่เพราะว่าผมเห็นเขาเอาเหรียญบาทมาวางข้างบนอะไว้เป็นทางผ่านเป็นความเชื่อนะ เมื่อสมัยโบราณเนี่ยเมื่อก่อนแม่ผมเนี่ย รุ่นของแม่นะเรียกว่ารุ่นปู่รุ่นย่านะถ้าจะ มีปลวกใหญ่ๆเนี่ยจะผ่านเส้นทางเนี่ยก็จะใช้เหรียญหรือไม่ก็มีใบไม้อันหนึ่งบอกกล่าวไว้แล้วก็วางข้างบนตรงนี้นะ
ถ้าสมมุติว่ามีคนมาเอาเหรียญไปนั้นจะโดนอะไรไหมนะพี่นะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบพี่หญิงผมไม่รู้ถึงนั่นเลย
อ๋อเขามาวางเหรียญเนี่ยพี่หญิงเพิ่งเห็นนี่ไงเหรียญ
นี่เหรียญสองเหรียญแต่ที่ผมไปในประเทศเพื่อนบ้านที่ป่าใหญ่นะที่พานอ่ะ
สองเหรียญเหรอ
พานเขาจะใช้ใบไม้แล้วก็บอกกล่าวไว้
อืม
บอกกล่าวแล้วก็เอาใบไม้เนี่ยมาวางตรงนี้นะ
อืม เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางต่อเนาะ
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อพี่หญิงอากาศอบอ้าวมากเดี๋ยวเราเดินไปริมน้ำไปล้างนิ้วล้างหน้าหน่อยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ไกลก็ใกล้จะถึงเอ้ยเลยไม่ไกลนะจะถึงแล้วพี่หญิงไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเราลงด้านล่างนู่นเลยพี่หญิง ตัดอีกเส้นทางหนึ่งเลย ไป เนี่ยเดินลงล่างนี่เลยพี่หญิงไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะ ก็คือแม่นางนาคีเนี่ย องค์นาคีเนี่ยก็นัดเรามาเส้นทางสายน้ำตรงนี้นะ ก็ไม่ไกลจาก ป่าใหญ่มากนะคะผม พี่หญิงเดี๋ยวเราลงตรงนี้ ลงไปล้างหน้าตรงนี้กันแล้วก็ ค่อยขึ้นไปตรงจุดน้ำหมายกันนะ ตรงนี้ไผ่น้ำจะเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ระวังนะ
เดี๋ยวเราไปล้างหน้าล้างตานะคะ
ระวังหนามนะ น้ำใสนะแต่ว่าน้ำน้อยลงทุกวันเลยนะ เย็นไหมพี่หญิง
นี่ค่ะ
สดชื่นไหม ผมขอล้างมา โอ้ยสดชื่นมากพี่หญิง
ใช่ค่ะน้องจินดา
น้ำเย็นมากเลยอะ
สดชื่นมากเลยค่ะ
มันลอยมาจากด้านเขาฝั่งนู้นอะ
เป็นน้ำที่ใสสะอาดมากค่ะเพราะว่าไหลมาจากภูเขาค่ะ
ใช่ โอ้สดชื่นมากเลยพี่หญิง เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกข้างหน้าอีกหน่อยอะ
เผื่อเราเนี่ยจะเจอนางเนาะเพราะว่าจุดนัดหมายเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ไม่ใช่ จุดน้ำไม้อยู่ข้างบนนู่นอีกหน่อยพี่หญิงไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนหน่อยอะ มาตามหลังมาเดี๋ยวผมนำหน้าไป แต่น้ำเนี่ยมัน เย็นสะอาดจริงๆนะ แต่ถ้ากินน่าจะต้องต้มกินอะ พวกใบไม้อะไรเยอะมากเลย นางบอกให้รอบริเวณนี้แหละตอนที่ผมมานางบอกให้รอในเส้นสายน้ำนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งรอบริเวณนี้ก็ได้รอนางออกมานะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยกับพี่หญิงเนี่ยก็จะรอนางตรงนี้นะเพราะนางให้นั้นมาใส่น้ำตรงนี้นะคะผมถ้านางออกมาเนี่ยผมก็จะถ่ายให้พี่ได้ดูนะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามีเรื่องสำคัญอะไรที่จะบอกกับพี่หญิงนะ
ค่ะ
เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่นมากเลยค่ะ น้ำ
ชอบไหม
น้ำที่นี่เย็นมากเลยค่ะ
ใช่เย็นกว่าบ้านเราเยอะเลยนะ ที่บ้านเราน้ำก็เย็นนะแต่ไม่เย็นเท่านี้นะ ในป่าในเขาจะสะอาดแล้วก็เย็นสดชื่นมากกว่า เดี๋ยวเรารอนางเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้นางมาแล้วนะคะผม พี่หญิงนี่แหละ
เดี๋ยวพี่หญิงจะเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะ
ครับเดี๋ยวผม
จะเข้าไปคุยกับนางก่อนนะ
เดี๋ยวผมเข้าไปกราบไหว้ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว ผมตั้งกล้องเข้าไปกราบไหว้นางสักหน่อยนะครับ พี่ๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวให้แม่นางคุยกันก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ย แม่นางนาคีคุยเสร็จกันเสร็จแล้วให้พี่หญิงมาแปลให้พี่ๆฟังที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ดีกว่านะจะได้เห็นมุมสวยๆนะครับ มือใหญ่ๆจ้ะ
แล้วของลุงช้างเราล่ะ
แมลงตอมตา
เดี๋ยว
ผมนั้นได้ยินพวกนางคุยกันอยู่นะ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ได้ยินเพราะเสียงน้ำมันดังนะพี่ๆ
นี่นางมาคนเดียวเราเลยนะ ว่าที่นี่อ่ะเขาบอกมาว่า ของที่อันตรายใช่ไหมแม่นาง
ไม่ไปไหนแล้วเราเองให้มาแค่ตรงนี้
อ๋อ
แค่มาตรงนี้เอง
แล้วแม่นางกินอะไรมายัง
ไม่รู้ ให้ไปช่วยกับต้นไหม
อ๋อไว้วันหลังนะ ตามมาเที่ยวนะ พี่หญิงจะไปด้วย แต่พี่หญิงเนี่ยขอเตรียมตัวก่อนนะ
อืม
ที่ มาช้ามากเลยนะ
โอ้ถ้าพี่เยอะไม่ตรงนี้
ขอบมาก อ๋อ ว่า
เย็น
อากาศเย็นมากเลย พี่หญิงรู้สึกว่าพี่หญิงมาเนี่ยพี่หญิงชอบมากเลยอะ
อืม
นะ
แต่ว่าไม่สวย อะไร มีเรื่องนะ
ฟ้าเริ่มมืดแล้วแม่นาง
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาจะมาหาแม่นางตรงนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ได้
อ๋อ พี่ไม่ไหวแล้ว
อืม
เราก็มาเดินกันได้นะ เดี๋ยวพี่หญิงกับน้องก็ได้จะเดินกันบ้างนะขอเยอะแม่นางนะ
อืม ลูกชายข้าเหลือทำแล้ว
อ๋อองค์นาคาน้อยเจอแล้วใช่ไหม
อืม
ใจขององค์นาคาน้อยเนี่ยพอวางเนี่ยต้องสวยมากแน่ๆเลย
อืม
พี่หญิงอยากเจอมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องอยากดู
อ๋อ แม่นางเนี่ยรู้แหละ
อืม
ต้องเรื่องนะ เดี๋ยว แม่นางต้องเดี๋ยว พี่หญิงไม่เชื่อว่ายังไงแม่นางก็ได้อุ้มหลานนะ
เราก็ต้อง ไม่ไงดีอ่ะ ไม่ต้องบอกเลย
เราค่ะเราก็ชนะ
น่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะพี่ๆเพราะนางเนี่ยคุยกับพี่หญิงเนี่ยนานเลยนะ
ที่ น้องจะเป็นที่แล้วเราจะ ใช่ครับ น้ำเย็นมากค่ะ
สำคัญจริงนะจนนางเนี่ยต้องนัดพี่เนี่ยมาคุยอีกที่หนึ่งเลยนะ
แล้วแม่นาง แม่นางจะเจอยังไง ที่ ก็มันก็เราอยู่ไหน พี่ก็เลยที่ทำแบบนะ พี่จะกินไปถึงด้วย ทุกคนเขาก็ต้องสอนอะไร ไม่น่าจะกลับแล้วอะ เดี๋ยวพี่หญิงจะเก็บตัวแม่นางแล้วนะเราจะกลับแล้ว สวัสดีค่ะแม่นาง กลับแล้วนะ
แม่นางกลับแล้วเหรอครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พี่หญิงแม่นางน่าจะมีเรื่องสำคัญจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวพี่หญิงเนี่ยจะมาอธิบายให้พี่ๆฟังนะคะ
เดี๋ยวเรา
ว่าแม่นางได้พูดอะไรกับพี่หญิงค่ะ
ระวังหนามนะ เขาน่าจะมีเรื่องสำคัญจริงเลยผมเห็นว่านั่งคุยกับพี่หญิงนานเลยนะ
นานพอสมควรค่ะ
พี่หญิงก็สรุปคร่าวๆก็ได้เนาะ
ก็พี่หญิงก็จะสรุปคร่าวๆนะคะ ว่าแม่นางอะพูดอะไรกับพี่หญิงบ้าง เขาบอกว่าเขาชวนพี่หญิงเนี่ยไปงานสมรสขององค์นาคาน้อยค่ะน้องจินดา
ฮะ
งานสมรสขององค์นาคาน้อยค่ะ
องค์นาคาน้อยมีแพรวใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมีภรรยาแล้วค่ะ
โหเขาสมรสใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกให้พี่หญิงเนี่ยไปนะ
โห
แล้วก็ขอชวนน้องจินดาไปด้วย
โอ้ผมไม่น่ามีบุญเข้าไปได้แล้วผมว่า
พี่หญิงก็บอกว่าพี่หญิงอะไปได้นะ แต่ว่าต้องให้เวลาพี่หญิงเต็มตัวก่อนค่ะ
อืมก็คือให้แต่งตัวสวยๆเข้าไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ชุดกะเหรี่ยงพี่หญิงยังมีอีกเนาะแต่งตัวเต็มยศเลยพี่หญิง
มีค่ะ ได้ค่ะวันที่พี่หญิงไปพี่หญิงจะแต่งตัวสวยๆเลยค่ะ
ชุดกะเหรี่ยงนะ โอเค
อืมค่ะ
แล้วภรรยาของเขาเนี่ย ก็เป็นคนที่นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะภรรยาของเขาเป็นคนที่นั่นค่ะ
อ๋อคนภพภูมิเดียวกันเลย
ใช่ค่ะเขา
โอ้
ก็บอกว่าภรรยาขององค์นาคาน้อยเนี่ยสวยมากค่ะ
อ๋อผิวพรรณดี
ผิวพรรณดี
ก็อย่างว่านะต้องหาแบบคนภพภูมิเดียวกันนะถึงจะ
อยู่ด้วยกันได้
ใช่พี่ผมว่าพี่หญิงเนี่ยเขาก็ ข้างรักพี่หญิงนะแต่ว่าแค่พี่หญิงเนี่ย
อยู่ด้วยกัน
พี่หญิงน่าจะ อยู่คนละภพภูมิกันนะ
อยู่ ร่วมกันกับเขาไม่ได้เขาเนี่ยมีชื่อว่าแม่นางเบญจมาศนะแม่นางที่มาหาพี่หญิงอะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
องค์นาคา
แม่เบญจมาศก็ได้ค่ะ
องค์นาคีนะชื่อเบญจมาศ
ใช่ค่ะ
อ๋อผมไม่เคยถามถึงชื่อนะชื่อเพราะมากเลย
เขาชื่อแม่นางเบญจมาศเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากอุ้มหลานมากเลยค่ะ
ก็เหมือนว่าอยากให้องค์นาคานะ
อ๋อ ใช่ค่ะค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาเหงามากเลยค่ะเขาบอกว่าเขายังอุ้มหลานแล้วเขาบอกว่าขอให้พี่หญิงเนี่ยมาเที่ยวหาเขาบ่อยๆนะ
อ่า
ถ้ามาก็คือให้มาตรงนี้ที่เดิมที่เคยมานะคะ
ใช่ ครับผมก็เขาจะดูแลแม่พี่หญิงอย่างดีไหมเขาได้บอกเลยไหม
เขาบอกว่าถ้าพี่หญิงไปเนี่ยเขาจะดูแลพี่หญิงอย่างดีเลยจะมารับแล้วก็จะมาส่งค่ะ
พี่หญิงจะได้กลับมาในนี้อีกไหมล่ะ
อย่าง ได้กลับมาค่ะ
อ๋อได้กลับมาแน่นอนนะเขาไม่น่าผิดสัจจะนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดค่ะ
เดี๋ยว
พี่หญิงกับน้องจินดาก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ก็คือคร่าวๆคือแม่นางมีเรื่องสำคัญจะบอกก็คือองค์นาคาน้อยเนี่ยจะมีภรรยานะคือจะสมรสกันแล้วก็เลยชวนพี่หญิงมาแล้วก็ให้เตรียมตัวไว้
ใช่ ใช่
แต่งตัวให้เต็มยศไปเลย
ค่ะ
เพราะชุดกะเหรี่ยงของพี่หญิงเนี่ยยังมีเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ได้เอากลับไปชุดหนึ่งก็แต่งตัวสวยๆนะพี่หญิง
ค่ะ พี่หญิงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ